ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับ รายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ ก็กับ ผมเช่นเคยนะครับ fst Channel นะครับ ก็เป็น อีเวนต์การ์ดตัวละครมาใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ไปดูก่อนว่าเป็นการ์ดตัวละครอะไรนะครับ ก็เลยนะครับ ก็อันนี้ก็มาใหม่เลย นี่นะครับ อีโว ชาละวันนะครับ โอเค ก็มาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่จี้ของมันดีกว่านะครับ อ่ะ ก็ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์ค แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ รับ marble เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ค่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็ส่วน skill มันก็คือ ก็ ส่วน skill ของมันนะครับ ก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของเรานะครับ หรือก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้า ทุยขอไปนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างรูปไฟ ปีศาจนะครับ ในพื้นที่แลนด์มาร์คของ ทั้งหมดเลยนะครับ และใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกรูปไฟปีศาจนะครับ ของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับ อ่ะ ก็อันนี้เลยนะครับ ก็มากับ สายล้มละลายนะครับ ที่ ใครอยากได้นะครับ โอเคนะครับ เอาเรา ไปดูที่ร้านค้าดีกว่านะครับ ว่าอะไรมีมาใหม่ไหม ก็นี่เป็น เป็นแพ็กการ์ดพิเศษนะครับ สองร้อยเพชรนะครับ ก็ ให้เรา ลุ้นเอานะครับ ก็เงินก็ สิ่งทุกคนเราคอยเข้ามาแล้วนะครับ ตั๋ว เพชรนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ สามสิบวันนะครับ รับทุกวัน ห้าสิบ เพชรนะครับ ราคาแค่ก็เติมไปสามร้อยนะครับ นี่ สามร้อยนะครับ อ่า ก็มีอะไรก็แพ็กเกจนะครับ ก็นี้ ให้เราซื้อนะครับ ก็ตามราคาเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ได้นี่มาเลยนะครับ นี่ได้เอสมาใบหนึ่งนะครับ นี่สามพันสี่สิบเก้า โอเค ไม่เป็นไร เพิ่มเติม แล้วก็ลูกอมดาว โอเค นี่ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ มีลูกเต๋ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็อัปเดตลูกเต๋ามาใหม่ด้วย อ่ะ เมื่อกี้ไม่โอเคก็นี้นะครับลูกเต๋านะครับสตรอเบอรี่นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เวลผมยังไม่ถึงหรอกต้องการร้อยสามสิบนะครับถึงจะได้ ซื้อเป็นเงิน M นะครับเงินในเกม อ่าแล้วก็ไปที่อีเวนต์มันดีกว่านะครับ กิจกรรมตัวละครนะครับก็ให้เราสะสมตัวนี้มานะครับจระเข้หลับนะครับ A สองใบนะครับ ก็จระเข้อาบน้ำนะครับ นี่จระเข้ถือลูกโป่งนะครับก็อย่างน้อย สองใบนะครับ ก็จะได้ S นี้มานะครับ จระเข้โจรสลัดนะครับกัปตันโจรสลัดโอเค สะสมถึงห้าใบก็จะได้การอีเวนต์มานะครับ นี่ก็อีเวนต์การเล่นเลย ก็ ดูทรงแล้วจะ ผ่านไว้ก่อนแล้วกันเพราะอีเวนท์ที่แล้วก็หมดไปเพราะเส้น จีเครื่องรางนี่แหละ เออ ที่ใครอยากได้ก็เอาเลยนะครับก็อีเวนต์นี้จะง่ายอยู่นะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ อ่าโอเค ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้เพชรผมมีอยู่ สองพัน นะครับ ถ้าผมจับคงจะไม่ได้หรอกเดี๋ยวสะสมขึ้นไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกัน ขอให้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคก็ขอตัวก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีครับ